มองตัวมันบัดนี้ครับ ผมบ่รู้ว่าตัวใหญ่บ่ใหญ่นะพี่น้องนะ แต่ว่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ปัดโธ่พี่น้องครับ เบิ่งครับ นี่ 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 แอคชั่น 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 ยังฮี โล่งๆ แบบนี้ละ ปลาหยังวะ โอ้ ปลานิลนี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องครับ โอ้ย มีแต่บัก สุดยอดครับพี่น้อง เป็นไง สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่ทุกคนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมบรรจงแฟมิลี่ครับ เจอกันช่วงแลงๆ อีกแล้วครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับมื้อนี้ หาอยู่หากินครับ ช่วงนี้เป็นช่วงออกล่าครับพี่น้อง น้ำกำลังลวดครับพี่น้อง น้ำกำลังลวด มื้อนี้มาใส่หมายนาลุงแหลมครับ นาลุงแหลม นาป้าหนูเดือนนะครับเนาะ ขออนุญาตเพิ่นมาใส่ เพิ่นก็บอกมาใส่ ปลาย่างหลายครับพี่น้อง หมายทางหลังนี่ครับ น้ำลวดออกจากคลองครับ ไหลออกไปทางพุ้นแล้วครับ แล้วก็ออกจากสาน้อยนี่ ลงมาไฮ่นานี่ครับพี่น้อง บ่ทันได้หว่านหรอกครับ มันหว่านบ่ได้ดอก มันน้ำท่วมตะโดนแล้ว ปลาบ่อนยังคักพี่น้อง นี่ครับ หมายลงไปทางหลังพู้น มีอยู่ประมาณ 2 ไฮ่ 3 ไฮ่ 3-4 ไฮ่ เป็นไร่ไส้แถวนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ได้เหยื่อจิ้งหรีดมาครับ จิ้งหรีด จิ้งหรีดมื้อที่ 3 ครับพี่น้อง มันก็สิเหงาๆ แล้วล่ะ ผมก็เลยกลไส้เดือนมานำ มื้อนี้ใส่ทั้งจิ้งหรีด ใส่ทั้งไส้เดือนครับพี่น้อง สองอย่าง คูณสองครับพี่น้อง เหยื่อเด็ดสองอย่างนี่ อันใดมันสิ บ่ได้ว่าอันใดที่กินดีดอกพี่น้อง ว่ามันรวมๆ กันแล้ว มันสิได้หลายบ่พี่น้อง จิ้งหรีดกับไส้เดือนเนาะครับเนาะ บวกกันไปว่าสิได้หลายบ่พี่น้อง สองอย่าง โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดนะครับเนาะ ใส่ตามนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็มาลุ้นกันตอนยามคือเก่าพี่น้อง ว่าสิหมานคือบ่หมาน ก่อนเบิ่งคลิปหรือว่าเบิ่งคลิปจบเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมครับ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้บรรจงแฟมิลี่เนาะครับเนาะ กดไลค์แน่คันพี่น้องมักเนาะครับเนาะ กดแชร์ครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้อง ไปใส่เบ็ดนำกันเนาะพี่น้องครับ <coughs> นี่ครับพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีด มื้อที่ 3 แล้วพี่น้อง ไส้เดือนก็มีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ ไส้เดือนโคตรบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง ไปใส่เบ็ดนำกันครับพี่น้องครับ พี่น้องผมเห็นหมายแล้ว ผมว่า ผมพนันกันเลยครับว่า ผมใส่บ่ทันได้ครบเบ็ดหรอกครับ ผมว่ามันตีนำก้นแท้ หมายแบบนี้ครับ ผมเห็นปลาบ่อนแล้ว รับรองแน่นอนครับพี่น้อง ใส่ ผมว่ามันกินนำก้นแน่ๆ ครับเบิ่งนะครับเด้อ บ่เชื่อผม ไปพี่น้อง ใส่เบ็ด พี่น้องครับ <coughs> ผมบอกพี่น้องแล้วนะครับว่าหมายนี่เด็ดเห็นปะพี่น้อง เบื้องหลัง เบื้องหลังต่อไปครับพี่น้องครับ ย่างยามมาหลายหลังแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าหลังนี้จมแบบ จมมิดเลยครับพี่น้องครับ มิดแบบไหนวะที่ พี่น้องเห็นคันเบ็ดปะ นี่ครับ เห็นคันเบ็ดปะครับ หักพร้อมพี่น้อง หักเลยนี่ นี่ ขาดเลยนี่ มองตัวมันบัดนี้ครับ ผมบ่รู้ว่าตัวใหญ่บ่ใหญ่นะพี่น้องนะ แต่ว่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ปัดโธ่พี่น้องครับ เบิ่งครับ เอ้า ปาดพี่น้องครับ ตัวแรกครับพี่น้องครับ ตัวแรกครับ เบิ่งที่ละครับ โอ้ พี่น้องเบิ่ง บักใหญ่อีกแล้วครับพี่น้องครับ บักใหญ่อีกแล้ว พุ้นนะครับ เป้งๆ อีกแล้วครับผม ใหญ่จิ้งหรีดเป็นเหตุอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าผมยามมาหลายหลังนะครับเนาะ ประมาณ 20 กว่าๆ แล้วล่ะ มันก็มีแต่ฮอยสาบอยู่ แต่บ่ถืกครับ ผมก็เลยไล่เปลี่ยนเหยื่อไส้เดือนไว้ครับพี่น้อง เพราะว่าเหยื่อไส้เดือนน่าจะโอเค เพราะว่าจิ้งหรีดมัน 3 มื้อแล้ว มันบ่ค่อยดิ้นปานใดพี่น้อง ก็เลยเอาเหยื่อจิ้งหรีด เหยื่อไส้เดือนเปลี่ยนไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ลองมาอีกรอบหนึ่ง แต้มแรกครับพี่น้องครับ เอาใส่ไว้พี่น้อง โอเค เบ็ดหักเลย โอ้ เสียดายดวงเบ็ดครับ เดี๋ยวไต่ใส่เหยื่อไส้เดือนไปละ ฮะ เอ้า เสียงดิ้นอยู่ไสล่ะ เอ้า เรียบร้อยแล้ววะพี่น้อง ข้างหน้าเนี่ยวะครับ ใช่ล่ะ โอ้ นี่พี่น้อง โอ้โห พี่น้องครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับ เบิ่งคันเบ็ดพี่น้อง โอ้โห โค้งสูงลงเลย โอ้ย นึกว่าตัวใหญ่ๆ ปลาค่อน้อย เฮ้ย ตกใจเบิดพี่น้องว่ามันปลาค่อใหญ่ ปลางามนี่แหละครับพี่น้องครับ อ้วนๆ นี่แหละครับผม เห็นไหมครับ โอ้ย พี่น้องครับ ปลาช่อนนาครับพี่น้อง แอคชั่น อื้อหือ อื้อหือ โอเคครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ อึ๊บ อ้าย พี่น้องเบิ่งตัวงามครับพี่น้อง งามเลยครับ อ้วนๆ เลยครับ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ เอาแล้วพี่น้อง หลังข้างหน้าเอาอีกแล้ว โอ้ย เบ็ดจมอีกแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ เบิ่ง พุ้นอ่ะ ฮะ โอ้โห ขนาดปลาเข็งนี่นะพี่น้อง ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง ป๊อด เบิ่งครับ โอ้โห บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ โอ้ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บครับผม โอ้ ตัวใหญ่แฮงพี่น้องครับ พี่น้องครับ หลังข้างหน้าเอาอีกแล้วครับ พุ้น โอ้ย พุ้น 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 พี่น้อง แอคชั่นครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง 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 อู้ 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 ปลาหยังเอา เอา โอ้ย ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ โอ้โห ใส่ปลาดุกครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ โอ้โห มีแต่บัก สุดยอดครับพี่น้อง ตัวใหญ่แฮง การครับพี่น้อง หักเงียงโลดพี่น้องครับ ครับพี่น้อง โอเค สี่แต้มแล้วพี่น้องครับผม สี่แต้มเลย พี่น้องครับ เอาแล้วครับพี่น้อง หลังต่อไปครับพี่น้องครับ ผมกำลังเปลี่ยนเหียอยู่อันหลังนี้อยู่ครับ นี่ พี่น้องครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ พุ้นนะครับ บ่รู้ว่าปลาหยังครับพี่น้องครับ นวบนวบอยู่ครับ ไปลุ้นกันต่อไปครับพี่น้องครับ ไปลุ้นครับผม นี่พี่น้อง เอา ปลาหยังเอา เอา นวบ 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ย เอา ปลานิลตัวเนี่ยพี่น้องครับ ว้า มีปลานิลว่ะ ได้ให้หน้าไหม มีปลานิลครับพี่น้องครับ อุ้ย ปลานิลครับพี่น้อง ว้าย ถืกปลานิลครับผม ว้าย ใส่งามๆเลยครับพี่น้องครับ ปลานิลครับพี่น้อง มาจังไดน้อนี่น้อ ปลานิลครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ ใส่งามๆครับพี่น้อง ส่ำฝ่ามือนี่แหละ ส่ำ 4 นิ้วนี่แหละครับ 4 นิ้ว 5 นิ้วนี่ ว้า คือมีปลานิลวะพี่น้องครับ โอ้ แปลกว่ะ มาจากห้วยนะพี่น้อง ออกมาจากห้วยแน่นอนเลยนี่ โอเคพี่น้อง ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ ปลานิลครับพี่น้อง ใส่งามๆ ใส่กำลังแซ่บครับพี่น้อง โอเค เอ้า ทางนี้วานบ่ถืกครับพี่น้องครับ เห็นมันอยู่ซื่อๆนะครับเนาะ เห็นบ่เห็นมาโหนมนาบ มาโหนมนาบเด้พี่น้อง เจอปลาค่อครับพี่น้องครับ นี่ <laughs> ปลามันบ่ถืกครับพี่น้องครับ ปลาค่อครับผม โอ้ โอ้ นี่ ใส่งามๆครับพี่น้อง นี่ โอ้ กินเลิกแท้ ตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ใส่พอป่นพอต้มนี่แหละพี่น้อง นี่ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีกันตอนเช้าครับพี่น้องครับ มาลุยกันต่อตอนเช้าครับผม โอ้ยครับพี่น้อง ผมเกิดเหตุการณ์แบบบ่คาดฝันนะครับเนาะ น้ำแห้งครับพี่น้อง น้ำแห้งลง ฝั่งนี้ก็แห้งครับ เบ็ดผม โอ้ยครับ เบ็ดหลังนั้น อยู่เทิงฟ้าพุ้นพี่น้อง น้ำแห้งเบิดเลย นี่ก็แห้งครับ แต่ว่าถืกปลาครับพี่น้อง หลังนี่นะครับ นี่ ปลานิลอีกแล้วพี่น้อง ป๊าด ปลานิลคือหลายแท้ครับ เบิ่ง ปลานิลครับพี่น้องครับ ห้องงามนี่พี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ได้ตัวหนึ่ง หลังอยู่ข้างหน้าก็ถืกดีครับ บ่รู้ว่าปลาหยัง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ ใส่งามๆครับพี่น้องครับ โอเค งามบ่พี่น้อง ตัวปลา เป็นตาต้มแซ่บนี่ ต่อไปครับพี่น้อง จะแม่นปลาหยัง นี่ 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 แอคชั่น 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 ยังฮี โล่งๆแบบนี้ละ ปลาหยังวะ โอ้ ปลานิลอีกแล้วครับพี่น้อง อิหยังวะ ปลานิลอีกแล้ว ปึ๊บ โอ้ย ตัวงามๆครับพี่น้องครับ มาจากไสอีกเนาะ ปลานิลครับ น้ำออกห้วย ปลานิลเสยครับพี่น้องครับ สองตัว สามตัวแล้วครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ตัวหนึ่ง รอบเช้าได้สาม สองตัวแล้วนี่ ปลานิลครับ อุ้ย งามๆ เลยพี่น้อง เบิ่ง 3-4 นิ้วเลยครับ ใส่กำลังแซ่บตัวไหนพี่น้อง ว้าว แจ๋วครับพี่น้อง โอ้ย ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ สองแต้มครับพี่น้องตอนเช้า ป๊าด พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งสภาพ ผมว่านี่น้ำเต็มแม่นบ่ครับ แห้งเบิดเลยครับพี่น้อง แม่น ทางพุ้นผมใส่เบ็ดไว้ตั้งหลาย โอ้ย เซ็งครับพี่น้อง นี่ก็แห้งครับ แห้งมาเบิดเลยครับ ว่าน่าเสีย ทางเทิงนี่แห้งเบิดเลย เบ็ดผมอยู่เทิงฟ้า แต่ว่าหลังนี้ถืกครับพี่น้อง ถืก อีถืกปลานิลอีกแหละพี่น้องครับ เบิ่งครับ ว่าปลานิลครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ปลานิลมาแต่ไสหลายครับพี่น้อง ตายแล้วตัวนี้ สิตายแล้ว โอเค สามแต้มครับพี่น้องครับ อึ๊บ ไหลลงมานี่แล้วพี่น้อง ไหลออกไปใส่ สรุปผลงานครับพี่น้อง ยามเสร็จเรียบร้อยครับ เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันเนาะมื้อนี้เนาะครับเนาะ น้ำแห้งเบิดเลย ตอนเช้า โอ้ ผมเซ็งเลยครับ เบ็ดอยู่เทิงฟ้าพี่น้อง ผลงานเฮาพี่น้องครับ โอ้ ได้หลายอยู่ครับ ได้เยอะอยู่ ครับพี่น้อง ชัดปะวุ้น เห็นปะพี่น้อง ครับ น้ำมันแห้งพี่น้องครับ ถ้าน้ำมันแห้งก็สิได้หลายอยู่ครับ แห้งจนแบบว่า แห้งจนแห้งเลยล่ะพี่น้อง แห้งแบบ โอ้ย ผมก็ปวดหัวเลย น้ำแห้งเสย มีแต่งึด เอาได้จัก 2 โลอยู่แล้ววะพี่น้อง ได้อยู่ครับ ได้อยู่ 2 โลอยู่ โอ้ย เซ็ง หนักตึงเลยพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ สำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้อง พามานอนนา นอนอยู่นำลุงแหลมนี่แหละครับ บ่ได้กลับบ้าน ก็ได้พอสมควรครับ ประมาณ 2 โลอยู่ครับพี่น้อง น้ำมันแห้งไปเบิดเลย ปลาก็เลยบ่กินเบ็ดเลยบัดนี้ เพราะว่าเหยื่อมันอยู่ตรงฝา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บรรจง Family ครับ ช่วงนี้อาจจะใส่เบ็ดรัวๆ จักหน่อยครับพี่น้อง น้ำกำลังมาแล้วก็ลดเร็วครับ มาเร็วลดเร็วพี่น้อง ถืกแน่บ่ถืกแน่ก็สะสมแต้มไปเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ได้หลายแต้มอยู่ 2 โลนี่แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ อู้ย ดังตึงเลยพี่น้อง